Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin. Allahumma fil lana wa liwalidina.
ยังสัญญาณเตือนภัย ดังขึ้นในบรรดาอาเจะบนเกาะสุมาตราถือเป็นสัญญาณให้ประชาชนร่วมกันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลานานสามนาที
Allahumma fil lana wa liwalidina.
ขณะที่สมาชิกในครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็รวมตัวกันสวดภาวนาให้ผู้สูญเสียจากภัยธรรมชาติรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของประวัติประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับ
Tahun ini sebenarnya hampir sama persis seperti tahun-tahun sebelumnya. Walaupun memang waktu sudah berlalu sedemikian jauh, uh, tapi perasaan yang sama di setiap tanggal itu selalu uh, menghantui kami, terutama yang kehilangan keluarga pada saat itu. Ya.
ส่วนที่ศรีลังการถไฟสาย Ocean Queen Express ได้หยุดเดินรถที่หมู่บ้านเปราลียาเพื่อร่วมรำลึกวาระครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้เก็บรักษาตู้รถไฟสาย Ocean Queen Express ที่เผชิญกับคลื่นยักษ์ซัดถล่มในพิพิธภัณฑ์สึนามิประจำหมู่บ้าน โศกนาฏกรรมรถไฟขบวนนี้ถือเป็นอุบัติเหตุทางรางครั้งใหญ่ที่สุดครับ เนื่องจากจำนวนผู้เสียชีวิตสูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนไปจนถึง สองพัน คน หลังจากคลื่นสึนามิได้ซัดรถไฟที่มีผู้โดยสารแน่นขนาดตกจากราง ขณะที่ชาวบ้านจำนวนมากก็หนีไปหลบคลื่นยักษ์ใกล้กับตู้รถไฟนะครับ เนื่องจากคิดว่าตู้รถไฟอาจจะช่วยทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังคลื่นยักษ์ได้ แต่คลื่นก็ซัดถล่มซ้ำจึงทำให้คนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมากครับ
ගේ කඩා වැටුණා. මෙතන කෝච්චිය පෙරුණානේ. ට්‍රේන් එක මෙතන පෙරුණේ. හාරදාහක් කෝච්චිය ඉතින් නැති වෙලා තියෙනවා. හාරදාහක් මිනිස්සු මේ කියන්නේ ගමේ මිනිස්සු කෝච්චියට නැගලා. එතකොට මේ මහත්තයාගේ අම්මා ගියා. මේ තාත්තගේ ඇඟිල්ල නෑ. මහත්තයා නම් බේරලා කොහොම හරි තිබුණා තමයි.